ตอนพ่อไว้นวดแบบชอบมากเลย นวดเจ็บ
อะไรไทย
แล้วก็ร้อน
หอมเหมือนโจ๊กอะ
ดู
เห็นด้วยไหมเอายังใครพร้อมบ้าง
กินกันเป็น snack แล้วนะ
ร้องคนแรกสิ
Bye.
จัดไป
I'm not lady.
เอามา
I'm gay. No, I'm not.
No, I'm not.
เต็มมากอะโต้
อ๋อ lady ใช่ไหม
เออ lady ไง Are you lady? No,
Lady.
I'm gay. โตเอ้ยโต
เออ ใส่กางเกงนั่นแหละดีกว่า
ไบรท์น่าจะอ้าขนาดนั้นแล้วก็
เป็นคนเปิดเผย
ตลอดเลย
วิ่งนี่สอนไว้ใช่ไหม
ชายกลาง
แล้วนั่งสองคนนั่งอย่างเงี้ยแล้วใครก็มองนะเฮ้ยติดไบรท์
ไม่อ้าก็อ้าบนอ้าล่างอะดูดู
เมย์ก็หลับ
มีสองอย่าง
Are you ready?
มียาก่อนอาหารไหมลูกไอ้
Lady and gentleman.
แบ
The boy and the girl and the
and the gay.
No, I'm not. No, I'm not แล้วเหรอ
หาอะไรกินดีกว่า
The boy and the girl and the gay and the เบียนมาหมด
พูดเล่น
สปีชี
จะบริการ เดี๋ยวก่อนเขิน
โอเค
ได้
ไม่ต้องใช้ไม้ใช่ไหมครับ
ใช้สิ ใช้สิลูก
headset ไหมมีบอ
Yeah. ให้ซ้อมด้วย
เออเลิศ
อุ้ยเธอ ไม่ไหวแล้วแหละ
เออก็ต้องใช้ดิมีแล้วก็ใช้สิลูก
อ่ะครูก้อง
เปิดไม่ได้ครับ
นี่
มีนั่นไง
มีไม่ใช่เหรอ
มีป่ะ
มีบอมา
มีนั่นไง
นึกว่าเขาเก็บไปหมดแล้ว
โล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 
ยัง
ก็เปิดหรือยัง
เปิดยัง
เปิดแล้วนี่
โอ้ยัง
แล้วรีซีป่ะอยู่ตรงไหน
โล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 
เหนื่อย
ได้ละครับ
เมื่อวานน่ะเหรอ
ตอนแรป
โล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 ได้แล้วครับโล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 
เสียงยังไม่ออกแบบนึงอ๋อ นี่ power ไม่เปิดเลยที่รัก
โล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 ได้ยินไหมครับโลโลโล
เสียบหัวอะไรเสียบหูเดี๋ยวกูจะไปอ่ะเน็บเน็บรอดิ
เอ้ย
บายเดี๋ยวเอา iPad not to give your iPad.